สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ เหลืองจันทร์ผสมครั่งสั้นกำลังบานแล้วนะครับ ดอกก็มีความสวยงามนะคุณผู้ชมผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ต้นก็คือเหลืองจันทร์ดีๆนี่แหละ แต่ว่าดอกจะเป็นชมพูเนาะ ดอกเป็นชมพูก็เหมือนเหลืองจันทร์ชมพูละครับ แต่ว่าไม่มีความเหลืองเลย จะมีสีออก ชมพูมากกว่า วงตาข้างในก็จะออกเป็นแดงๆม่วงๆนะครับ มีสองต้นนะครับคุณผู้ชม ต้นนี้มันจะมีขอบเป็นสเปซเนาะ สเปซแบบเป็นขอบๆด้วย สวยงามดีครับ มีขอบด้วยนะ ส่วนต้นนี้ก็จะเข้มนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสม เหลืองจันทร์ครั่งสั้นเหมือนกันนะครับ สีนู้นก็ชมพูชมพูคุณผู้ชม สีนี้ก็ออกหวานๆนะครับ ต้นไหนดีเอ่ย ซ้ายหรือขวาดีครับ ซ้ายหรือขวาดี อันไหนสวยเนาะ แบ่งกันชมนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ไม้ลูกผสม ไม้ลูกผสมเหลืองจันทร์ครั่งสั้นครับ ต้นนี้ก็สีหวานหวาน สีออกหวานหวานหน่อย ดอกก็ดก ก้อนนี้จะมี3ก้านนะครับ แล้วก็กำลังแตกตะเกียงด้วย แต่ว่าอันนี้จะมี2ต้น 2ลำ ก็กำลังแตกหน่อ หน่อนี้ผมเป็นเลี้ยงมาเองนะครับ สวยดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เหลืองจันทร์ผสมกับตอติเลสีมันก็จะออก จางๆหน่อยคุณผู้ชม กลีบก็จะมีความเป็นตอติเลเนาะ เกลียวๆ บิดๆ เกลียวๆ ก็จะยังมีความเป็นเหลืองจันทร์อยู่หน่อยๆ ก็คือสีเหลืองออกหน่อย แต่อันนี้ก็คือเป็นชมพูชมพูเลย สวัสดียามบ่ายนะครับคุณผู้ชม สวัสดียามบ่าย มีกล้วยไม้สวยๆอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้มีเข็มแดงกับ กุหลาบโคราชมาขายนะครับ สนใจอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ต้นนี้สวยเนาะ ชอบต้นนี้ มีความเป็นสเปซ ขอบมัน กลีบดอกมันนะครับ ตรงขอบกลีบมันนะมันจะมีออกเป็นสีชมพูเข้มๆหน่อย นู้นยังบานไม่เต็มที่นะครับ ข้างหลังนี่คือแบบว่า แสบส้มมาก ทั้ง จันทบูรซันไรส์แล้วก็เข็มแสดคุณผู้ชมมันส้มมาก ส้มปิดปีเลย คือแสบตา ข้างบนก็หอมหอม ย้อนแสงหน่อยนะครับมืดๆหน่อยเนาะ ดอกดกมาก ชุดหน้านี่ก็จะเป็น กุหลาบเหลืองโคราชนะครับ กุหลาบเหลืองโคราช ต้นยังน้อยอยู่นะคุณผู้ชมยังไม่ออกดอกบางต้นก็เห็นเหมือนจะมีแทงช่อแล้วนะ กุหลาบโคราชนะครับ เป็นไม้ที่แบบว่าสีดีนะคุณผู้ชม เป็นไม้เมล็ดนะครับเขาเพาะมาเนาะ บางกระถางก็มี2ต้นนะครับ มีหน่อมีลูก ข้างหลังก็จะเป็นตอติเลสีออกนูดๆนะครับสีนูดสีนูด ยังมีอยู่นะครับอยากได้อะไรก็โทรมาได้นะครับ คำป๊อกลาวก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้คำป๊อกลาวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เข็มแดงครับคุณผู้ชมเข็มแดงก็ ยังมีอยู่นะครับ บางต้นก็ แทงช่อแล้วเนาะบางต้นก็ยัง เพิ่งออกนะครับ บางช่อก็บานละ เข็มแดงมันจะมีหลายโทนสีคุณผู้ชมบางต้นก็ออกอมส้มเนาะ สีแดงอมส้มบางต้นก็แดงสด บางต้นก็จะออกแบบว่ายังไง เข้มอยู่ แต่ยืนยันว่าเป็นเข็มแดงนะครับมันจะมีหลายโทนสีนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นไม้แบบว่าเก่าแก่เนาะเวลาไม้กำที่มัน ต้นหักบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมผมก็จะเอาใส่กระเช้าแล้วก็ รวมๆกันไว้ พอเขาได้ปุ๋ยได้น้ำได้แสงเขาก็งามขึ้นอันนี้ประมาณ2ปีนะครับคุณผู้ชมปลูกจาก สภาพแห้งๆเลยนะสภาพแห้งๆเลยเวลาเราเอาไปใส่เป็นกระถางเป็นพุ่มอ่ะมันออกดอกก็ สวยใช้ได้นะครับ ประมาณ2ปีการเลี้ยงกระถางนี้นะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะ2ปีนะคุณผู้ชมดูรากแล้วก็ดู ใบเขาฟื้นหมดแล้ว เขาก็งามขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ต้นนี้จะออกเป็นแบบว่าสีแบบว่าแดงหน่อยเนาะ แต่ต้นนี้จะออกเหลือบชมพูชมพูนะ อันนู้นก็ออกแดง สนใจอะไรก็โทรมานะครับคุณผู้ชมไอยเลศก็มีนะครับกุหลาบโคราชก็มี กุหลาบแม่เมยก็มีกุหลาบแม่เมยก็จะแทงช่อแล้วนะ นี่นะครับกุหลาบแม่เมย ก็จะแทงช่อละ เอาไปแขวนดูแลต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ชมดอกละ ก็มาเยอะเลยนะครับอยากได้อะไรก็โทรมานะครับแอดไลน์ทักมานะครับสวัสดีครับ